พี่น้องครับ <coughs> มาเบิ่งต่อนะครับเนาะ
วัดมาแล้วนะครับ
มาเบิ่งเขาหวานแหต่อครับมันก็ลงปลาครับ นะบ้านระหารครับตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันว่า ปลาจะได้หลายบ่แต่ละคน เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้านั่นครับพี่น้อง เจ้านั่นได้ปลาหลายครับเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้านั่น โอ้นี่ครับ100 ไปเบิ่งไหนละ
ท่านที่มีรายชื่อนะครับมารับรางวัลครับผม
เบิ่งไหน โอ้นี่ปลา100ครับพี่น้อง ไอ้ซื้อเจ้านี่บอกว่าหันนี่บอก
โง่นอนบันไดนี่บันนี้
อ๋อนี่อ๋อปลา100ครับ
250 รวม
อันนี้ 200ครับพี่น้องโอ้ย
นี
นี่หอดปลาคอ่
นี่หอดปลาคอ
ปลานิ่นปลาตะเพียน
250เมดเนี่ยน่ะโอเคเด้เนาะ
250โอเคอยู่กินได้หลายมืออยู่
ตัวพอดีพอดีเลยกำลัง
ยังมีเวลา
ครับผม
แซ่บอ่ะ
นะท่านใด
ครับ
สนับสนุนปลาใหญ่นะครับ
เจ้านี่ก็หาปลาหมานครับพี่น้องโอ้ขายแต่ว่าขายปลาได้หลายร้อยแล้วนี่
แปะประโคนชัย
อันนี้จักร้อยแล้วนี่
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ซื้อจักร้อยเหรอ
5 นาทีมีปลาถือว่าสละสิทธิ์
นี่ 50 นั่น 50 ตัว
โอ้ 100
200
น้อย
ไอ้ปลาทูหนึ่งไอ้สองตัวหัวแหลมๆเอง
โอ้ได้ขายได้หลายร้อยตัวนี้นอน
สองครับผม
ขายได้หลายร้อยตัวนี้
ขายได้400-500 แล้ว
อุ้ยนางรองครับผม
โอ้ได้ กำไรตัวนี้
เออพอได้
ให้เวลา 5นาทีนะไม่มาถือว่าสละสิทธิ์นะ
นั่นน่ะกำไรเสี้ยวสายเลยนั่น โอ้แล้ว ยกขึ้นเนี่ยเบิ้งครับ ยกเบิ้งแน่ยกแน่
ไอ้นี่มันอยู่ไอ้ทีวีผู้
อู้หลายเนาะ
หมอนี่มันอยู่
ขายไหมครับปลา
หมาเนาะเอ้ยปลายังโต
ปลาในเห็นบ่
บ่ปลาในบ่น่ะ
เออ
ปลาพี่น้อง
อันนี้ก็ได้อีกเป็นพัน
โอ้นี่ก็ได้เป็นพัน
ขายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เออได้ทุนแล้ว หมานเนาะ
พอแล้วทอดตั้งแล้ว
หมานคักเลยเจ้านี่
เอาเงินมา น้ำพญาจันทร์มาให้ก่อน เดี๋ยวไปกดมาให้
เออ
บอกว่าพันยืมมาสิ200บ่หลายดอก200นั่นแหละไปเอามา บ่ได้ไปกดเนาะ
ครับผม
ปลาร่วมนิ่นตะเพียน
ไม่ใช่แป๊ะนะพี่แป๊ะนะครับ
ปลาร่วม
เออปลานิ่นกับตะเพียนนั่นแหละ
100ครับ
เอาตัวใหญ่นั่นแหละ
เอาตัวใหญ่
ซื้อสดๆเลยครับพี่น้อง100
ตัวใหญ่มันกะ
แต่ปลานิ่นเด้อ
2 นาทีสุดท้ายนะครับ
เอาแต่ปลานิ่น
ตัวใหญ่ก็200แล้วยาย
ทอด
ไอ้อ้วน
นะครับพี่น้องซื้อแล้ว100ครับ
สวัสดีจ้ะ
เจ้านี้เราขายได้หลายร้อยได้เจ้านี้ โอ้นี่มีแต่ตัวใหญ่
ปลานิ่นกะบ่ได้หลายปลานิ่นเกือบหมดแล้วขายเกือบหมดแล้ว
แต่ว่าขายปลาก็ได้ทุนแล้วเนาะ
ไหน
แล้วลูกพี่เอาหน่อยไหม
หมอ
พญาจันทร์ว่าจะไหน
เอามาจังได๋จะว่าจังได๋
เอามึงเอาไงแบบไหนให้เจ๊เขา มึงจะซื้อแบบไหนบอกเจ๊เขาไป
ของกูไม่ยากหรอก ซื้อร้านเขาเลยเนาะเราเป็นเจ้าภาพ ใส่หน่อยย่าย
ใจหน่อย นั่นเอาบักไงเอาบักจัมโบ้
เอา
บ่
ใส่หน่อยก็เอาไปลอย
ปลาอย่างอ้วนเนี่ยมันไข่วะเนี่ยมันไข่วะ
ตะเพียนบ่
มันไข่
ใครค่ะ
โอ้มันไข่
ตะเพียนบ่
มีแต่กาก
เอาบ่
นี่ยางหล่อๆไปของตะพุ่นพี่น้อง ปลา บรรยากาศ โอ้ หลายตัวพี่น้อง ปลาลุ่นๆเนาะ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ไปช่างตัวหนึ่ง
บ่
ได้บ้านครับ
ได้สักกิโล
มอบให้ทางทีมงานหมดแล้วนะครับ
โอ้
ก็ขอบคุณพี่ๆเรียนแห่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับได้มากได้น้อยนะครับดูแล
โอ้
ก็พอได้กันเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ ก็ช่วงนี้
หมานกันเนาะ
เวลาก็
เออ
ใกล้เที่ยงแล้ว
ได้6 โลเลยบ่ โอ้6 โลครึ่ง
ขอบคุณพี่ๆเซียนแห่ทุกท่านนะครับ
แต่6 โลครึ่งเขาไปไว้เฮือนแล้วพี่น้อง
เสียงครับผม เดี๋ยวจะเปิดอีกสัก3เพลงสุดท้ายก็จะของเครื่องเสียงนะครับเนาะ
อ๋อเออ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับและทางผู้จัดนะครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผม
หมานกันเนาะหมานบ่ เข้ากันเข้ากันบ่
ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้
อ๋อนั่งเบิ่ง
โซนสุรินทร์ ก็ฝากดูแล
นั่งเบิ่งนั่งรุ่นซื่อๆนี่
ฝากเฟซไลน์ครับผม
หมานพี่น้อง แต่ละเจ้าก็ได้หลายอยู่
ตัวละตัวสองตัว
แต่ละคนแต่ละคนกับหมานกันทั้งนั้นเลย
ได้สองตัว
บ่
นี่ปลานิล
เออ แหว่าหันก็ได้สองตัว
ได้หลายเลย
ป้ามันนี่รุ่นนี่หลายเนาะ
แม่น
มันรุ่นนี้ รุ่นมันกำลังจะใหญ่นะ
เห็นมีคนได้ปลาคอปลาดุกเนาะ
เอออย่างตัวนั้น คือบอดมันนั่นคนบ่
บ่มีคนได้ปลาคอปลาดุกเนาะ แต่ว่าห้าวจังซี่ยากนะสิได้ปลาดุกปลาคอเนาะ
บ่ เคยเห็นเจ้านั้นได้ปลาคอ เขาใส่เรา เขางมเอาแล้วมั้ง
มันยาก ยากแล้วสิปลาคอมันสิแรง
เอาเบิ่งแถวนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแถวนี้ แถวนี้เขาหมานบ่ แต่แถวนั้นก็หมานอยู่แล้วแถวนั้น แถวที่ผมมาแต่พุ่นก็หมานอยู่ มาว่าก็ได้เรื่อยๆเนาะ ได้เรื่อยๆแหละ ได้เขาก็ใส่ในที่สักที่ใส่ของเขาอ่ะ นี่แหละครับผู้รับเหมาครับว่าหัน ได้ยินว่าจมว่าขาดทุนครับพี่น้อง <laughs> ขาดทุนในควักกระเป๋าจ่ายมือหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ได้เรื่อยเลย
ประมาณโลกลัวนั่น
เออ
ต้น
ก็ได้เรื่อยเลย
ประมาณโลกลัว
ว่ามันสิลอยมาเป็นจังหวะเป็นสื่อ รุ่นทำนี่ก็
ไปเสี้ยนแหรุ่นเย่าครับพี่น้องเสี้ยนแหรุ่นเย่า เสี้ยนแหรุ่นจูเนียร์ <laughs> เอาเบิ่งบักละ เอาวานหนึ่ง อึ๊บโอ้ย น้องสิได้บ่ บักลาหน่อยจะได้บ่ครับ <laughs>
โอนเมียกัลยาณงายเมียมองกัลยาณนะโอนเมียงากัลยาณงายเมียมองกัลยาณนะเฮ้ยกีนงายจำบ้านงายไม่ใช่มันมือปรองนะโอ้ละบองงายนงายไม่ใช่มันมือปรอง
บ่ได้ครับ <laughs> เจ้าว่าหันปลดบ่ทันได้อยู่
ยังไงแต่ของเราอยู่
2 โลได้มั้ง ก็ได้เรื่อยๆเนาะ
เออ ก็ได้เรื่อยๆ
ได้ก็แต่ละคนนี่หมานอยู่แน่มึงแล้ว
อยู่
ได้คุ้มค่าแหอยู่ดอก แห500ก็ว่าได้หลายเติบอยู่แล้วเจ้านั้นขายได้ตั้ง เป็นพันน่ะบ่
โอ้
ก็ตามตามเย็ดนำเครือแตรจะเนียงให้กันตรีว
เจ้าว่าหัน มาว่าหันน่ะขายได้เป็นพันล่ะ
ถ้าก็ตามตามเย็ดนำเครือแตรจะเนียงให้กันตรีว ตรงอาแตร ยังไงกี่จีกระมุมเนียงให้ชาการเงียบแดลเธอ
ปลากระสวายพี่น้อง
อืม
มันโลกลัว
เออได้แต่ตัวละโลกว่า
บัก เสี้ยนแหรุ่นเย่าจะได้บ่พี่น้อง
อืม
กำลังดึงขึ้นมา
เขาเขียนให้เขาว่าหมานเขากับหมาน
บ่ได้ <laughs>
ราเวียนตุ
ได้ของหมอเว้ย
เนียงหายมันเด้งโลดกำจอด
หมานเว้ย
ดอลานา
เที่ยวนี้หมาน
ยังไงลงสลับหมดนา กระหม่อมเนียงหายหน่อยทวนแท
โอ้ลางคนถึงหัวอยู่
นใด
<laughs> เด็กหน่อยมันจะกวานหมานอยู่ครับเด็กหน่อยนี่
<laughs> แล้วบ่ถึง ตื่นแหทั้ง
หอยเนียงไตรยาไตรยายวันเนียงไตร ហើយនាងត្រញ្ញាត្រញ្ញាយវនាងត្រញ្ញាបើនាងមកយូបដៃណាហើយកុំចៅว่าប៉ានជឿនណាបើនាងមកយូបដៃណាហើយកុំចៅว่า
ตอนนี้เงียบแล้วพี่น้องเอ้ยตอนบางเศร้าๆนี่ก็คึกคืนกันจังเลย ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วพี่น้อง
ไอ้โต โต มานี่มานี่มานี่ มา
นี่ครับผู้รับเหมาครับบอกว่าขาดทุนครับ <laughs> ขาดทุนเท่าไหร่ครับ ฮะ
ขาดทุนค่าเสื้อไป
โอ้ขาดทุนค่าเสือ
ประมาณ17,000 18,000นี่แหละ
เอาไหมเอาไหมปีหน้าเอาไหม
ทำยังไงได้เนาะ
เออ <laughs> มันก็จังสี่แหล้วเนาะไฟจะไปเดาเหตุการณ์ออกเนาะ
บนไม้มันน้องมันชนกัน
อ๋อมันชนกัน เพราะว่ามัน ไม่มีน้องนี่ก็มีน้องอีกน้องอื่นอีก
ครับมันมีน้องชนกันเยอะก็เลย คนไม่ค่อยหมด
ครับ นี่นะครับเบิ้งไอ้กับเขาผู้หลับเมาครับ <laughs> เพื่อชีวิตแห้งครับ ผู้คนเสบียง มาซอย ไอ้เสี้ยนแหครับ มีทุกอย่างครับขายในบริเวณนี่ก็มีทุกอย่างแหละ แนวอยู่ในกิน อู้มองพี่น้อง ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ อู้หมาเนาะ3 ตัว
จากเอาตาหรอกมั้ง จากเอาตาหรอกมั้ง
อันนี้370
150 มีมันไม่กี่ครั้งนะ
โอ้ได้หลายเนาะ เสื้อสาวเลยครับอู้
เลยจัดหาเลยจัด
มีแต่ตัวใหญ่ครับมีแต่ตัวใหญ่เลยไหมพี่น้องเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่เลยอ่ะ
นี่
อันนี้
อันนี้ปลาบึกจ้ะ
อ๋อปลาบึกบ่นี่
จ้าอันนี้ปลาบึกอันนี้ปลาสบาย
อ๋อปลาบึกปลาสวายครับ เจ้านี่คักคอยบ่นี่
มาจากโล
สั่งเบิ่งแน่สั่งเบิ่งสั่งเบิ่งดูล่ะ
ฮะ นี่ตัวใหญ่
สั่งเบิ่งซื้อเด้อ สั่งเบิ่งก่อน
เอาโลด
ตัวใหญ่เสื้อสาวเลย
มันแพงโพดกับพ่อเอาแล้ว
มันก็แพงเนาะแพงเนาะ50
ตัวใหญ่ นี่แต่เจ้าวันมานครับพี่น้องเอ้ยปลากันอยู่ นี่ตัวใหญ่กันนะทั้งพี่ก็ได้
ปลานวลจันทร์
ซื้อบ่
ซื้อ250ต่อ
ปลา
ของน้องสาว
บ่ นี่นะครับตัวละ250พี่น้อง
เอ้า
เขาเอิ้นปลาอย่างนี้
ปลาบึกเข้ามาปลาบึก
อ๋อปลาบึก ตัวใหญ่เนาะ
อันนี้บอกจ้าว่า
ปลาบึก กำลังก็เห็นปลาบึกครับพี่น้อง200
อันสวายมันก็หน่อย
หมานบ่หมานบ่หมานบ่ นายอยู่ที่ไหนเบิ่งเนี่ย ไป เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยครับ
ครับผม
โอ้ยหมานเนาะหมาน
มานครับมาน
ปลาตัวใหญ่ๆพูน
เทียน
ปลายังนี่ นี่เกินปลายัง
บิ๊กวายครับ
อ๋อ
วายกับบึก
เรายังนั่น
อย่างละตัวกระโพกับนวลจันทร์
โอ้ คุ้มเลยเนาะ ขายยังนี่ขายยังเนี่ย
หายไปนิดหน่อยครับ
อ๋อขายนี่หน่อย โอ้หลายเลยเนาะคุ้มเลยคุ้มเลย คลิปนี้ก็จะมีนะพี่น้องเนาะ มันยาวไปครับ โอกาสหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ